วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการเติมเครดิตนะคะ ของเว็บน้องใหม่มาแรงค่ะ อย่างเว็บตกเบ็ดนะคะ ขั้นแรกค่ะ เติมง่ายนิดเดียวเองค่ะ แค่กดตรงเติมเครดิตค่ะ หลังจากนั้นเลือกธนาคารที่คุณลูกค้าสะดวกค่ะ เติมยอดเงินนะคะ ขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดแจ้งโอนค่ะ ออกไปโอนตังนะคะ กับธนาคารที่คุณลูกค้าผูกไว้กับทางเว็บไซต์ค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าได้สลิปมานะคะ มาแจ้งโอนค่ะ แจ้งเวลาในการโอนตามสลิปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่นี้คุณลูกค้าก็รอดูยอดหน้าเครดิตได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นระบบการถอนนะคะ การถอนเครดิตก็ง่ายอีกแล้วค่ะ แค่กดถอนเครดิตค่ะ ใส่จำนวนเงินนะคะ ที่คุณลูกค้าต้องการถอนขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นกดโอนค่ะ เพียงแค่นี้เงินก็โอนเข้าบัญชีของคุณลูกค้าได้ง่ายๆแล้วค่ะ